ทำไมคนไทยถึงเปลี่ยนจากการกินข้าวมากๆ กินกับน้อยๆ มาเป็นกินกับมากๆ กินข้าวน้อยๆแทนนะครับ แล้วทำไมรัฐต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องปากท้องของประชาชน วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปดูการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของวัฒนธรรมการกินในสยาม ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของรสนิยมส่วนตัว แต่เป็นเรื่องของการสร้างชาติผ่านการจัดการปากท้องของประชาชน จากวิถีดั้งเดิมสู่การกินแบบวิทยาศาสตร์ ในช่วงปี สองสี่เจ็ดห้า เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในวัฒนธรรมการกินของคนไทย การกินแบบดั้งเดิมที่เน้นกินข้าวมากๆ กินกับน้อยๆ ถูกมองว่าไม่เหมาะสมตามหลักโภชนาการสมัยใหม่ รัฐจึงรณรงค์ให้ประชาชนปรับเปลี่ยนมาเป็นกินกับมากๆ กินข้าวแค่พอประมาณพอครับ เพราะเชื่อว่าการกินอาหารที่หลากหลาย จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบ ส่งผลดีต่อสุขภาพและทำให้มีอายุยืนยาว ทำไมรัฐจึงต้องมายุ่งกับเรื่องการกินของประชาชน คำตอบคือรัฐมองว่าประชาชนเนี่ยคือทรัพยากรมนุษย์ที่มีค่า หากประชาชนสุขภาพไม่ดีป่วยง่ายตายไว จะส่งผลเสียต่อการพัฒนาประเทศ ทั้งขาดแรงงานในการพัฒนาและสูญเสียรายได้จากการเก็บภาษี ดังนั้นการลงทุนปรับเปลี่ยนวิธีการกินจึงคุ้มค่าในระยะยาว การใช้โภชนาการเป็นเครื่องมือควบคุม รัฐนำหลักการโภชนาการสมัยใหม่ ให้มาจัดระเบียบการกิน โดยอ้างอิงความรู้จากตะวันตกที่บอกว่าพริก หอม กระเทียม พริกไทย และเครื่องเทศต่างๆ ไม่จำเป็นต่อร่างกาย จึงรณรงค์ให้ลดการกินรสจัด และห้ามหัดเด็กกินของเผ็ด ของร้อน ของหมัก ของดอง นอกจากนี้ยังพบว่าการเคี้ยวหมากทำให้ลิ้นชา จึงต้องปรุงรสจัดเพื่อให้รู้รส การเลิกเคี้ยวหมากจึงเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งในการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตการกิน แม้วันนี้เราอาจจะมองว่าการกินเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ความจริงแล้วรสนิยมในการกินของเราถูกหล่อหลอมมาโดยนโยบายของรัฐและอิทธิพลจากต่างประเทศมาอย่างยาวนาน